สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Ai Sticker นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตนะครับ การติดตั้งฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับ บนฝากระโปรงนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับของ Ai Ultimate Series นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นของแบรนด์ AI Graphic นะครับ โดยสีที่ติดตั้งในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีของ Matte Metallic Blue นะครับ หรือก็คือน้ำเงินอโนไดนะครับตัวนี้ ผิวค่อนข้างสวยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีทั้งตัว มีความเงานิดนึงนะครับ แล้วก็ กึ่งด้านนะครับตัวนี้ ฟิล์มตัวนี้นะครับหน้ากว้างเมตร52นะครับ ก็วันนี้จะมาติดตั้งที่ฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดที่แบบค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับฟิล์มตัวนี้สเปคตัวนี้นะครับ1ม้วนนะครับ มีความยาวอยู่ที่18 เมตรนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่เมตร52นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเล่นของมันนะครับ ก็เป็น Ai Ultimate Series นะครับ จะเป็นฟิล์มเปลี่ยนสีที่ไว้สำหรับแรปรถโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไล่สีทีละสีกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกซาตินโครมนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีตอนตัดนะครับ ก็ที่ตัดนะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัว Matte Paper Slicer ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้สามารถประยุกต์ได้นะครับ จะเป็นตัด liner ด้านหลังก็ได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้นะครับ ฟิล์มที่เราจะติดตั้งวันนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Ai Ultimate Series นะครับก็เดี๋ยวผมเปิดไล่สีให้ดูใหม่นะครับก็จะมีพวกสีซาตินโครมนะครับ แล้วก็สีเงานะครับ แล้วก็เป็นพวกโทนสีด้านนะครับเป็นพวกซาตินนะครับ แต่หลักๆนะครับที่เรานำเข้านะครับจะเป็นสีที่ค่อนข้างสวยนะครับจะเป็นพวกรหัส 4,000 กับ 5,000 นะครับ จะเป็นพวก anodize นะครับ นี่นะครับ anodize นะครับอันนี้ anodize red นะครับ อันนี้ rose red นะครับจะเป็นออกกึ่งม่วงอมแดงนะครับตัวนี้ แล้วก็ สีส้ม anodize นะครับ อันนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ ผิว anodize ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับแบรนด์นี้ วิธีการติดค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับก็จะมีตัวของ Airflow หรือ Air Release ด้านหลังนะครับ แทบไม่ต้องยกดึงขึ้นมาใหม่เลยนะครับตัวนี้ เรามาดูสีถัดมานะครับก็จะมีสีทองนะครับตัวนี้ เงามากเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกสีแชมเปญโกนะครับ นี่เป็นคองคำเปลวนะครับ ออกครีมหน่อยๆนะครับ แล้วก็ สีเขียวนีออนนะครับ อันนี้ก็สวยมากเลยนะครับเหมาะกับติดกระบะแต่งได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับ anodize โดยเราจะมีทั้งหมด2เขียวนะครับเขียวมินแล้วก็เขียวสดนะครับ ฟิล์มตัวนี้ค่อนข้างยืดดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีทั้ง Airflow นี่นะครับแล้วก็เป็นกาว Remove นะครับ แทบไม่เกิดฟองเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มเกรดที่สำหรับแรปรถโดยเฉพาะนะครับ แทบไม่ต้อง ยกขึ้นดึงบ่อยมากเลยนะครับ ที่ถัดมาครับก็จะเป็นคู่สีตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Matte Metallic Blue นะครับแล้วก็ Matte Metallic Light Blue นะครับในวันนี้ที่เราติดก็คือ Matte Metallic Blue ตัวนี้นะครับ จะเป็น anodized น้ำเงินนะครับ ผิวค่อนข้างสวยมากนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าดึงครั้งเดียวจบเลยนะครับ นี่ก็ฟองอากาศก็สามารถไล่ออกได้ปกติเลยนะครับ ฟองอากาศตรงนี้ เดี๋ยวรีบตบหายเลยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ anodized ม่วง นี่ก็สวยนะครับ แล้วก็เป็นตัวพังสเตนนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นกึ่งตัวของ สีถังพวกฮาร์เลย์นะครับตัวนี้ ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับแป๊บๆก็ รีดลงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างยืดหยุ่นค่อนข้างดีเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าแทบไม่ต้องใช้ไดร์เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสีเงานะครับรหัส 5,000 นะครับก็จะเป็นตัวของแก้วนะครับ อันนี้สีบอลนะครับบอลเงาเมทัลลิกนะครับ เกรดค่อนข้างสวยนะครับ จะเหมือนกับสีรถจริงมากเลยนะครับตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นตัวสีแดงแก้วที่นิยมมากเลยนะครับ สีตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับตัวของแดงมาด้านะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น สีรถเลนนะครับ สีม่วงชมพูนะครับ วันนี้ก็แต่งรถสวยเหมือนกันนะครับ เพื่อเห็นว่ารีดลงขอบมุมง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีตัว Air Release นะครับ ที่จะคอยไล่อากาศที่เป็นฟองอากาศออกได้เลยนะครับ แล้วก็สีนิยมขอบมาก็จะมีพวกสี ส้มแก้วนะครับ ตัวนี้ จะเหมือนกับตัว Ranger ตัวใหม่เลยนะครับ แล้วก็สีที่สวย สวยที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีทองแก้วนะครับ ตัวนี้จะมีเกล็ดเมทัลลิกด้วยนะครับ สวยมากเลยนะครับ เห็นว่าลงร่องง่ายเลยนะครับ ตัวนี้แทบไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นโทนพวกสีเขียวนะครับ ก็จะมีไล่ตั้งแต่เขียวนีออนนะครับ เขียวแก้วนะครับ แล้วก็เขียวมิ้นท์นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นมีเม็ดเก็บเมทัลลิกนะครับตัวนี้ ถัดมานะครับก็จะมีตัวของ น้ำเงินแก้วนะครับ กับฟ้าแก้วแล้วก็ม่วงแก้วนะครับ สวยมากเลยนะครับ ผิวมันนะครับ แล้วก็มีเป็นทัวร์ซังสเตนนะครับ ตัวนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะครับ เป็นเทากึ่งดำนะครับตัวนี้ โดยสเปคตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้ากว้าง1.52 เมตรนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ 18 เมตรนะครับ ที่สำคัญนะครับเราตัดขายเป็นปีกด้วยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไป แรปมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นแต่งลายก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ เวลาเกิดฟองอากาศนะครับก็สามารถใช้นิ้วมือกดได้เลยนะครับ ฟองอากาศก็จะหายนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นซีรีส์ขาวมุกนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถสั่ง pre-order ได้นะครับ จะมีทั้งตัวของ ขาวมุกน้ำเงินนะครับเหลือเป็นสีต่างๆนะครับ หากสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะครับ มีทั้งตัวขาวมุกเงานะครับแล้วก็ขาวมุกด้านนะครับ โดยที่เราจะสต็อกนะครับแต่นี้เป็นตัวของขาวมุกธรรมดานะครับอย่างเช่นขาวมุกด้านตัวนี้นะครับจะเป็นผิวกึ่งซาตินนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อฟิล์มไปลองได้นะครับลองสีฝากระโปรงรถตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยเราก็มีจำหน่ายเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีตั้งแต่แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กจะมีหมด2ตัวนะครับ จะมีแม่เหล็กทั่วไปนะครับเป็นตัวจุกนะครับตัวนี้ แล้วก็แม่เหล็กสีแดงนะครับตัวนี้ค่อนข้างหนึบนะครับ แล้วก็จะมีคัตเตอร์นะครับเป็น NT คัตเตอร์นะครับตัวนี้ สามารถบรรจุได้ทั้งหมด5ใบนะครับ เนี่ย5ใบนะครับเพราะว่าใช้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถดันออกได้เลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นใบใหม่ได้เลยนะครับวิธีการใช้งานง่ายมากเลยนะครับตัวนี้ ถัดมานะครับถุงมือนะครับเราก็จำหน่ายเป็นข้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดเก็บขอบนะครับ จะมีหมด3แบบนะครับแต่ไล่ตั้งแต่แข็งอ่อนแล้วก็กลางนะครับ ส่วนที่รีดนะครับเราจะมีทั้งแบบตัวธรรมดานะครับ แบบไม่มีผ้าหุ้มนะครับ แล้วก็แบบมีผ้าหุ้มนะครับ หรือจะเป็นขนาดใหญ่เราก็มีนะครับขนาดใหญ่กว่าทั่วไปนะครับ สำหรับผ้าหุ้มเราก็มีจำหน่ายนะครับ กับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อไปเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าสักหลาดสีดำนะครับจะเหมือนกับที่ติดกับตัวรีดนะครับ ตัวนี้เราจำหน่ายเป็นเมตรด้วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นผ้าสีแดงที่ค่อนข้างนิยมมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งติดน้ำแล้วก็ติดแห้งนะครับเป็นผ้าผิวเรียบนะครับตัวนี้ แล้วก็กระบอกน้ำนะครับตัวนี้นะครับสามารถ ปรับระดับได้อยู่ตรงหน้านะครับจะเป็นแบบพุ่งนะครับหรือแบบกระจายก็ได้นะครับ แล้วก็สีเพิ่มเติมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสีนิยมที่ขายดีมากเลยนะครับ ก็จะมีตัวเทาด้านเมทัลลิกนะครับตัวนี้ จะมีเก็บเมทัลลิกสวยมากเลยนะครับ แล้วก็สีดำเมทัลลิกนะครับ ตัวนี้ก็กึ่งซาตินนิดนึงนะครับตัวนี้ แล้วตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวเทาเรนโบว์นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นเราตัดสีครามออกไปนะครับจะเป็นเทาเข้มที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับที่ต่างจากคนอื่นนะครับ โดย Ai Ultimate Series นะครับสเปคนะครับหน้ากว้างอยู่ที่1.52 เมตรนะครับความยาวต่อม้วนอยู่ที่18 เมตรนะครับ มี Air Release นะครับแล้วก็กาวเป็นกาว Remove นะครับ ติดตั้งค่อนข้างง่ายนะครับสีค่อนข้างสวยหลากหลายมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มการจบงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกาวกันนะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆนะครับก็จะเป็นกาวตารางด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า Air Release นะครับ ฟิล์มหนาอยู่ที่100 ไมครอนนะครับติดตั้งง่ายนะครับ ยืดหยุ่นไว้ข้างดีนะครับตัวนี้ แล้วก็สีค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีไล่สีกันใหม่นะครับ นี่มีพวกกึ่งพวกซาตินโคมนะครับ แล้วก็สีที่เราจะนิยมสต็อกนะครับ ก็ที่มีสต็อกทั้งยกม้วนทั้งปีกนะครับ ก็จะเป็นพวก สีอโนไดซ์นะครับ สีที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับ นี่ครับสีอโนไดซ์ต่างๆนะครับ ค่อนข้างเงาแล้วก็ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกสีแก้วนะครับ ก็คือสีเงานะครับ เป็นเงาเมทัลลิกนะครับ จะเป็นโทนพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อไปลองได้เลยนะครับ ก็สีที่ตอนนี้เป็นกระแสกันนะครับ ก็จะเป็นสียอดนิยมนะครับพวกเทาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ดำเมทัลลิกนะครับ แล้วก็เป็นตัวเทาเรนโบว์นะครับ ตัวนี้ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างติดง่ายมากเลยนะครับ ตามร่องตามอะไรก็จะเห็นว่าไม่เปิดเลยนะครับ แทบไม่มีเม็ดฟองเลยนะครับ ครับ ก็เรามีอุปกรณ์จำหน่ายด้วยนะครับหากเพื่อนๆลองมือใหม่นะครับก็สามารถสั่งลองและฝากระโปรงตัวเองได้เลยนะครับ ก็เราจะมีทั้งที่ตัวที่รีดนะครับคัตเตอร์นะครับ พวกแม่เหล็กเราก็มีจำหน่ายนะครับแล้วก็ พวกผ้ารองรีดต่างๆเราก็มีนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ